ค่ะ เดี๋ยวพาผู้ชมไปที่อำนาจเจริญกันแน่ โดยทางคณะกรรมการนะคะขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนานะคะหมู่บ้านรักษาศีล 5เป็นการตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ พระราชพัฒนวัชรบัณฑิตนะคะรองประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหรือว่าหมู่บ้านรักษาศีล 5ประจำนะคะหนตะวันออกพร้อมกับคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินโครงการที่วัดศรีชมพูนะคะบ้านนาหว้าตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีพระครูสิริศรีลวัฒน์นะคะเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ และพระครูถาวรศาสนคุณ เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญฝ่ายธรรมยุตนะคะ และมีนายเสนาสมเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคีเครือข่ายและชุมชน เข้าร่วมถวายการต้อนรับในเทื่อนี้ค่ะ
ครับซึ่งนายเสนีสมเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้รายงานต่อคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยเป็นการใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีล 5ว่าจังหวัดอำนาจเจริญครับจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่1ธันวาคม 2536 โดยแยกออกจากจังหวัดอุบลราชธานี และจัดตั้งเป็นจังหวัดที่75 ของประเทศไทย มีเนื้อที่ทั้งสิ้นครับ 1,975,780 ไร่ หรือ 3,166,129 ตารางกิโลเมตร จังหวัดอำนาจเจริญครับแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 อำเภอ 65 ตำบล และก็607 หมู่บ้าน ประกอบไปนำอำเภอเมืองอำนาจเจริญครับ หัวตะพาน ชนุมาน หรืออำนาจพนา เสนางคณิคม และก็อำเภอปทุมราชวงศาครับ สำหรับการดำเนินงานขับเคลื่อนนะครับโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5จังหวัดอำนาจเจริญ และคณะสงฆ์จังหวัดอำนาจเจริญ ตลอดทางหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ภาคีเครือข่ายและชุมชน ได้ร่วมกันขับเคลื่อนอย่างเข้มแข็งและก็ต่อเนื่องมาโดยตลอด ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งนำหลักธรรมพระพุทธศาสนา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกระดับ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนครับ
ส่วนกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะก็นอกจากมีการนำเสนอผลการดำเนินงานของหมู่บ้านรักษาศีล 5ยังมีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์และสินค้าของชุมชน ซึ่งสะท้อนถึงพลังความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมแล้วนะคะ ยังมีนิทรรศการนะคะธรรมนาวาวังนะคะในการจัดกิจกรรมในเทื่อนี้อีกนำนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ
นี่แหละครับการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาปรับใส่ในกับชีวิต ก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้ชีวิตของเรานี่มั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืน